คนทั้งโลกนี้เหมือนกันหมดนะคะมันไม่มีใครสมหวังตั้งแต่ความรักครั้งแรกหรอกเนาะ รักเขาเราก็อยากให้แต่ต้องดูว่าเขาอยากได้หรือเปล่า เราอยากให้ความห่วงใยเราอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นก็ต้องดูว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับเราไหมยิ่งถ้าเห็นว่าเราเขาเริ่มถามคำตอบคำถามคำตอบคำแปลว่ามันค่อนข้างชัดเจนว่าเขาดูไม่ค่อยสนุกกับการคุยกับเราในประโยคยาวๆเพราะฉะนั้นน้องจะชอบเขาก็ได้นะคะแต่พี่ขอให้เผื่อใจไว้หน่อยหนึ่ง รักเขาเราไม่ผิดเขาไม่รักเราเขาก็ไม่ผิดเช่นกันและเราจะอยู่อย่างที่ไม่เอาความรู้สึกดีของเรารบกวนเขามากจนเกินไป นะคะและหลายๆคนชอบเป็นเวลาคนที่เราชอบไม่ชอบเราแล้วเราชอบมองตัวเองว่าเราไม่มีค่าไม่ใช่นะ คุณค่าของเรายังอยู่ที่ตัวเรานะคะไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณค่าของเราอยู่ที่เขาจะเลือกหรือไม่เลือก ถ้าน้องเริ่มรู้สึกว่าคุยกับเขาแล้วเริ่มเหนื่อยแล้วถอยบ้างก็ได้ ลองเงียบๆบ้างก็ได้ไม่แน่น้องอาจจะได้เห็นก็ได้ว่าตอนที่น้องเงียบไปอ่ะเขามีความทุรนทุรายอยากจะตามหาน้องบ้างหรือเปล่า เนาะวิ่งตามเขาแล้วเหนื่อยอ่ะยืนอยู่เฉยๆบ้างก็ได้ค่ะพี่ว่า นะคะ นะขอบคุณมากนะคะ